สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Soul Sister Podcast Podcast เรื่องจุบจิบรอบตัวที่ผู้หญิงอยากรู้ โดยลูกหมี โอ Happy Bear สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังที่หายไปนานเลยนะคะ มีท่านผู้ฟังถามเข้ามาค่ะว่าลูกหมีคือยังทำพอดแคสต์อยู่ไหม คำตอบก็คือยังทำอยู่ค่ะ แต่ก็อาจจะช้าลงนิดนึง ทั้งนี้เพราะช่วงที่ผ่านมามีการเดินทางเยอะนิดนึงค่ะ ประกอบกับธุระที่มากมายถาโถมเข้ามาพอดี ก็เลยมีความจำเป็นต้องพักไปชั่วครู่ค่ะ ที่ผ่านมาลูกหมีขับรถไปเที่ยวภาคเหนือมาค่ะ ไปไกลสุดถึงเชียงราย ล้อรถได้แต่อำเภอแม่สายชายแดนพม่า ได้ขับรถสุดแนวสันเขาที่ดอยตุง ได้ไปเที่ยวไร่ชา ชมวัด ไหว้พระเยอะมาก ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ชุ่มปอดมาก แต่ทั้งหมดในทริปนี้นะคะ ก็มีสถานที่หนึ่งที่ลูกหมีอยากจะขอนำมาเล่าให้ฟังก่อนใคร เพราะที่นี่ก็คือสถิติใหม่ของไทยที่ติดอันดับโลก สถานที่นั้นก็คือไม้กลายเป็นหินที่มีความยาวมากที่สุดในโลก บันทึกและรับรองโดย Guinness World Records ใหม่สดล่าสุดไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ก็คือเมื่อเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เองค่ะ ไม้กลายเป็นหินที่มีความยาวมากที่สุดในโลกนี้ ตั้งอยู่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหิน วงเล็บเตรียมการ ที่กำลังอยู่ในขั้นตอนรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสีย ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการจัดตั้ง ก่อนจะได้รับการประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติ ดอยสอยมาลัย ไม้กลายเป็นหิน อย่างเป็นทางการในอีกไม่ช้าค่ะ แล้วไม้กลายเป็นหินคืออะไร ไม้กลายเป็นหินก็เป็นหนึ่งในความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เอาจริงๆลูกหมีว่านี่คือขุมทรัพย์ทางธรณีวิทยาเลย เกิดจากปฏิกิริยาของธรรมชาติที่ป้องกันไม่ให้ต้นไม้ธรรมดาเกิดการเน่าเปื่อย จนในที่สุดไม้ที่ล้มลงแทนที่จะย่อยสลายหายไป ก็กลับกลายเป็นถูกรักษาไว้ ผ่านระยะเวลานานเป็นแสนแสนปี จนกลายเป็นหิน นี่คือฟอสซิลชนิดหนึ่ง เป็นหลักฐานว่าโลกนี้อยู่มานานมากมาย หลายร้อยหลายพัน หรือแม้กระทั่งหลายล้านล้านปีเลยทีเดียวค่ะคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นะคะ ไม้กลายเป็นหินเกิดขึ้นได้ จากการที่ต้นไม้ธรรมดา ล้มลงและถูกทับถมด้วยตะกอนกรวดหินดินทรายอย่างรวดเร็ว จนอยู่ในสภาพขาดออกซิเจน ทำให้ไม้ไม่เน่าเปื่อย และมีน้ำที่มีสารละลายซิลิก้า ซึ่งเป็นสารกันความชื้นตามธรรมชาติ เข้าไปแทนที่โครงสร้างเซลล์ต่างๆของต้นไม้จนหมด ทำให้ต้นไม้แข็งกลายเป็นหิน จึงเรียกว่าไม้กลายเป็นหิน หรือ petrified wood ซึ่งก็สามารถพบได้ทั่วไปในโลกนี้นะคะ แต่ที่อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินที่อำเภอบ้านตาก ซึ่งอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปทางเหนือจากตัวเมืองตาก เรามีไม้กลายเป็นหินที่มีขนาดยาวที่สุดในโลกค่ะ คือยาวเกือบ เจ็ดสิบ เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางเกือบ สอง เมตร เป็นต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ เขามีภาพเทียบขนาดของต้นไม้ต้นนี้กับยีราฟ ยีราฟคือไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสิบของขนาดต้นไม้ต้นนี้เลยค่ะ ส่วนอายุของไม้กลายเป็นหินต้นนี้ ซึ่งมีลักษณะใกล้เคียงกับไม้ทองบึ้ง ซึ่งเป็นไม้ที่พบได้ในป่าดิบชื้น ก็ถูกคำนวณไว้ว่าน่าจะมีอายุมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ปีเลยทีเดียว ลูกหมีแวะเที่ยวชมไม้กลายเป็นหินขากลับจากทริปภาคเหนือที่ได้เกริ่นไปนะคะ เราค่อยๆขับล่องลงมาจากลำปาง แวะทานอาหารเที่ยงและชมเขื่อนภูมิพลก่อน แล้วก็แวะชมไม้กลายเป็นหินก่อนเข้าที่พักตอนบ่าย วันที่เราไปก็คือวันเสาร์ ก็เลยมีมัคคุเทศก์ซึ่งเป็นนักศึกษาด้านการท่องเที่ยวจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก มาเป็นผู้เดินนำเที่ยวและให้ข้อมูลด้วย จากที่สอบถามมัคคุเทศก์นะคะ ก็มีทั้งจากวิทยาลัยการอาชีพบ้านตาก ซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงาน และนักเรียนจากโรงเรียนบ้านตากประชาวิทยาคารด้วย ซึ่งก็จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์และวันหยุด โดยมัคคุเทศก์เหล่านี้นะคะ ได้ผ่านการอบรมจากทางอุทยานก่อนมารับหน้าที่ ก็เลยจะสามารถตอบคำถามต่างๆที่นักท่องเที่ยวพึงมีได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนหากว่าใครไปวันธรรมดาก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะทางอุทยานเขามีเตรียมแผนพับข้อมูล เป็นแผนที่ให้เดินชมได้เองว่าอย่างดีเลย โดยไม้กลายเป็นหินในอุทยานทั้งหมดจะมีเจ็ดหลุมด้วยกัน เริ่มที่หลุมแรกก็คือต้นที่ได้รับการบันทึกว่ามีความยาวมากที่สุดของโลก โดย Guinness World Records ที่ได้กล่าวไปแล้ว และอีกหกหลุมที่มีความสมบูรณ์แตกต่างกัน ไม้นะคะมีความยาวตั้งแต่ ยี่สิบสอง เมตรเรื่อยไปค่ะ หากชมทั้งหมดก็จะใช้เวลาเดินเที่ยวประมาณ สอง ชั่วโมง ซึ่งก็แนะนำว่าหากเป็นไปได้ก็ควรที่จะไปตอนที่แดดยังไม่ร้อนน่าจะดีนะคะ แล้วก็เดินระวังนิดหนึ่งเพราะพื้นที่นี้ยังเป็นป่าแท้ๆเลยค่ะ ธรรมชาติมากๆ มาถึงตอนนี้นะคะ ท่านผู้ฟังก็อาจมีคำถามเพิ่มเติมว่า เอ๊ะใครนะ เป็นคนที่ค้นพบไม้กลายเป็นหินทั้งหมดนี้ เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่กลางป่าเขา พื้นที่มีมากมาย ไปเจอตอนไหนอะไรยังไงกัน ไม้กลายเป็นหินต้นแรกที่ถูกค้นพบในบริเวณนี้ ก็คือต้นที่ได้รับการบันทึกว่ายาวที่สุดในโลกนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นแจ็คพอตของการค้นพบ ซึ่งผู้ที่ค้นพบก็คือคุณวชิระม่วงแก้ว เจ้าหน้าที่ป่าไม้ของจังหวัดตาก เมื่อปีพ.ศ. สอง องพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งก็คือเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้ว หลังจากนั้นคุณวชิระและทีมงานกรมป่าไม้ก็ทำการค่อยๆขุดเพิ่มเติม จนค้นพบทั้งหมด เจ็ด หลุม กลายเป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาที่สำคัญมากของโลก โดยการที่ไม้กลายเป็นหินของไทยต้นนี้ ได้รับการบันทึกใน Guinness World Records ก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาสู่การเป็นอุทยานธรณี ระดับประเทศหรือระดับโลก National และ Global Geopark ต่อไปค่ะ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหินกำลังรอประกาศการเป็นพื้นที่อุทยานแห่งชาติอย่างเป็นทางการ เมื่อแล้วเสร็จอุทยานแห่งนี้จะมีพื้นที่มากมายกว่า สองแสน ไร่ หรือประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า ตารางกิโลเมตรเลย โดยตากเป็นพื้นที่ภาคเหนือ อุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยไม้กลายเป็นหิน จึงเต็มไปด้วยพื้นที่ภูเขาน้ำตกมากมาย ก็รอวันที่ทางกรมอุทยานประกาศและปรับปรุงพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อให้แล้วเสร็จก็น่าจะมีโอกาสกลับมาเที่ยวสถานที่อื่นๆในบริเวณนี้ต่อไปค่ะ โดยรายละเอียดการติดต่อและรูปภาพของไม้กลายเป็นหิน สามารถเข้าไปดูทั้งในเว็บไซต์ของลูกหมีนะคะ โอ แฮปปี้แบร์ ดอท คอม และใน Facebook ค่ะ ก็คือที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ แฮปปี้แบร์ ว่าด้วยเรื่องของจังหวัดตากนะคะ ลูกหมีได้แวะพักเพียงแค่คืนเดียวเลย แต่ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวจุบจิบนิดหน่อย ได้ไปเขื่อนภูมิพลที่อำเภอสามเงาจังหวัดตากด้วยนี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตค่ะที่ได้ไป ครั้งแรกก็ไปตอนเด็กๆเลยไปกับคุณพ่อคุณแม่ จำได้ว่าสวยมากทุกอย่างเขียว ลมแรงค่ะ และเราห้าคนก็ได้ไปยืนถ่ายรูปกันที่สันเขื่อนด้วย เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนขนาดใหญ่และโครงการอเนกประสงค์ เรียกได้ว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ของยุคนั้นนะคะ ซึ่งก็คือประมาณต้นพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เลย แน่นอนว่าเป็นเขื่อนที่นี่ก็เป็นสถานที่กักน้ำและผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ แต่ก็ยังเป็นเมืองเล็กๆที่รายล้อมไปด้วยสภาพธรรมชาติ ภูมิศาสตร์แบบภูเขา มีอากาศที่ดี เขามีโรงเรียนสนามกอล์ฟ โรงพยาบาล ร้านอาหาร และที่พักด้วย วันที่ลูกหมีไปก็ได้แวะรับประทานอาหารกลางวันที่เฮือนภูแก้วนะคะ ร้านสวัสดิการของเขื่อนที่ขายอาหารไทยอร่อยและไม่แพงเลย ก็ได้เห็นมีกลุ่มนักปั่นจักรยานกำลังพักทานข้าวในห้องอาหารเดียวกัน เป็นกลุ่มใหญ่เลยค่ะ ลูกหมีก็เลยไปดู Facebook ของเขื่อนนะคะ ก็เลยได้รู้ว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่ง destination สำหรับนักปั่นเลย สำหรับเขื่อนภูแก้วนะคะ เขามีปลาแม่น้ำ ปลาเขื่อนขายด้วยค่ะ แล้วก็มีไอศครีมโฮมเมดอร่อยมาก หากใครชอบไอศครีมทุเรียนก็ขอแนะนำค่ะ ราคามิตรภาพทุกอย่าง ตากเป็นเมืองเล็กๆเงียบๆเลยนะคะ เราขับรถเล่นในเมืองยามบ่ายแก่ๆ ข้ามสะพานแม่น้ำแม่ปิงไปอีกฝั่งของเมือง มาจอดตรงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปี ซึ่งเป็นสะพานแขวนยาวทอดข้ามแม่น้ำปิงเลย ที่นี่คือวิวสวยมาก และสะพานแห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับการแนะนำว่ามาเที่ยวตาก ก็จะต้องมาให้ได้ มาตอนแดดร่มลมตกก็จะดีค่ะ เนื่องจากเป็นสะพานแขวน สะพานก็จะมีการแกว่งเล็กน้อยนะคะ ตรงช่วงกลางๆ แล้วแม่น้ำปิงตอนที่เราไปก็น้ำเต็มสวยงามมากเลยค่ะ มีคนเคยสอนลูกหมีไว้นะคะว่าเราไม่ควรจะคิดว่าเราเก่งกว่าคนอื่น เราอาจจะมีโอกาสได้เรียนรู้ ได้รู้ได้เห็นได้ไปได้เจอมากกว่าคนอื่น เราก็เลยอาจจะสามารถทำอะไรที่เรามีโอกาสได้ทำดีกว่าคนอื่น หรือสามารถเลี้ยงตัวได้สบายๆ แต่ทุกอย่างในโลกนี้ก็เคยมีคนทำมาหมดแล้วก่อนหน้าเราค่ะ เราแค่ดำเนินรอยตามสืบสานพัฒนา และนำมาเล่าต่อเพื่อให้คนอื่นได้รู้บ้างค่ะ การได้ออกท่องเที่ยวมันได้ความรู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะ ที่เมืองตากเราไปวัดเก่าที่เกือบร้างบนยอดเขา ชื่อว่าวัดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช หรือวัดดอยข่อยเขาแก้ว ซึ่งหากไม่มีพระสงฆ์ที่จำวัดและปรับปรุงจนถึงทุกวันนี้ เราก็คงไม่ได้เห็นความงามของวัดโบราณแห่งนี้ และหากไม่มีเด็กที่พระสงฆ์มอบหมายให้มานอนเฝ้าโบสถ์ เราก็คงไม่ได้เห็นพระพุทธรูปโบราณที่ยังไม่ถูกขโมยไป ทางเล็กๆนะคะที่ลัดเลาะผ่านชุมชนขึ้นเขาไปวัดแห่งนี้ ก็มีคาเฟ่และร้านอาหารน่ารักน่ารักแทรกตัวไปกับชุมชนเก่า ที่ครอบครัวย่านนี้เนี่ยก็น่าจะอยู่มานานหลายชั่วคนแล้ว เราได้ลองชิมอาหารพื้นเมืองที่เรียกว่ายำข้าวเกรียบ อาหารจานเด็ดของเมืองตาก ที่ทำจากข้าวเกรียบงาดำหรือข้าวแคบ เราได้กินขนมจีนซาวน้ำที่เป็นอาหารภาคกลางที่ร้านอาหารในตัวเมืองตากเขาทำได้อร่อยมาก เราได้ชิมครัวซอง เพสทรีจากร้านเถียงนา ร้านดังที่ขึ้นชื่อเรื่องเพสทรีสไตล์ฝรั่งเศส ที่สาขา original ของเขาก็อยู่ที่ตากนี่แหละค่ะ ก่อนที่ขยายมากรุงเทพ เราได้พักเรือนไม้สักทองแท้ๆในราคาเป็นมิตร ได้สัมผัสการต้อนรับและความภูมิใจในบ้านเกิดของคนท้องถิ่น แต่ก็นะคะไปคืนเดียวเที่ยวไม่หมด แน่นอนว่าเรากำลังวางแผนออกเที่ยวอีก แล้วก็จะนำมาเล่าให้ฟังเช่นเคยค่ะ สำหรับข้อมูลการกินเที่ยวพักเมืองตากสามารถดูได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ แฮปปี้แบร์ หรือบล็อกของลูกหมีค่ะที่ โอ แฮปปี้แบร์ ดอท คอม จากการหาข้อมูลบนเว็บไซต์ของ Guinness World Records ก็พบว่าประเทศไทยได้มีการถูกบันทึกสถิติโลกมาแล้วกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ เรื่อง หนึ่งในนั้นก็คือการจัดงานแข่งจักรยาน Bike for Mom เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา ที่จัดขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกัน เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วไทย มีคนร่วมงานเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน โดยได้ถูกบันทึกว่าเป็นการจัดงานขี่จักรยานที่มีคนมาร่วมงานมากที่สุดในโลก รับรองโดย Guinness World Records รายละเอียดเพิ่มเติมว่าประเทศไทยเคยเป็นที่สุดในโลกด้านใดบ้าง สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ guinness world records dot com ได้เลยค่ะ แล้วคุณผู้ฟังมีเรื่องราวการไปเที่ยวสถานที่ที่สุดในโลกที่ไหนบ้างคะ สามารถนำมาเล่าให้ฟังเป็นคลิปสั้นๆได้เลยนะคะ ส่งคลิปเสียงมาได้เลยที่ โอ แฮปปี้แบร์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามรับฟัง Soul Sister Podcast หากชอบรายการนี้กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ลูกหมีทีนะคะ หรือหากอยากพูดคุยติดตามข่าวสารต่างๆ สามารถเจอกันได้ที่โซเชียลมีเดียต่างๆของลูกหมีดังนี้ค่ะ Facebook Twitter ไอ จี YouTube Oh Happy Bear ค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ Soul Sister EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ